มนุษย์ทุกคนมีด้านมืด และบางครั้ง มันก็ยากที่จะควบคุม สวัสดี หนีฮาว สวัสดี ทั่วไทย สวัสดีไปทั่วโลกนะคะ ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ Epa Channel ค่ะ หนึ่งช่องกับ YouTube ตรงนี้ ที่คุณคุณสามารถรับชม รับฟัง ได้พร้อมกันทั่วไทยและทั่วโลก ก่อนอื่นขออนุญาตขอบคุณสำหรับทุกการติดตามหรือ Subscribe ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจผ่าน คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอของเราในทุกๆคลิป ขอบพระคุณสำหรับรอยยิ้ม เวลาคุณสดับรับฟังเรา วันนี้คุณยิ้มแล้วหรือยังไม่ได้ลืมนะคะ รอยยิ้มสร้างสุขขออนุญาตเน้นย้ำในทุกๆคลิป วันนี้คุณสบายอยู่กับเจ้า ทานข้าวแล้วหรือยังร่วมพูดคุยกันได้นะคะ ในห้องแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอของเรา มนุษย์ทุกคนมีด้านมืด และบางครั้ง มันก็ยากที่จะควบคุม แต่หากคิดแบบใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ย่อมรู้แน่นอนนะคะว่าผลร้ายหรือว่าผลกระทบจากการกระทำด้านมืดในจิตใจ มันมีมากมาย มีมหาศาล มันสามารถทำลายอนาคต ทำลายชีวิตของคนคนหนึ่งได้จริงๆ ฉะนั้นเราต้องระวัง วันนี้หยิบเรื่องราวของด้านมืดในจิตใจมนุษย์มาฝากคุณคุณค่ะ แน่นอนนะคะ ในแต่ละคนล้วนมีหลายมุมหลายด้าน ต่างกันตามสถานการณ์ ต่างกันตามสภาพแวดล้อมที่เติบโตมา คนนั้นเป็นคนดีของคนนี้ แต่เป็นคนเลวร้ายของคนคนโน้น คนนี้เป็นคนเลวในสายตาคนนั้น แต่เป็นคนแสนดีในสายตาคนนี้ ขึ้นชื่อว่ามนุษย์ค่ะ มีทั้งด้านสว่าง และด้านมืดปะปนกันไป แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือไม่มีใครที่มีด้านใดด้านหนึ่งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และด้านสว่างเป็นด้านที่ใครๆก็อยากจะให้คนรอบตัว คนภายนอกรับรู้ แต่กับด้านมืด ถ้าไม่จำเป็นคงไม่มีใครอยากให้คนอื่น นอกจากตัวเก่ารับรู้ แน่นอนค่ะ มนุษย์ทุกคนล้วนมีด้านมืดที่ซ่อนอยู่ในจิตใจ คุณด้วย คุณก็ด้วย เราเองด้วย อยู่ที่ใครจะควบคุมมันได้ไหม ควบคุมได้มากน้อยแค่ไหน และไม่ใช้ด้านมืดของตัวเก่า ทำให้ตัวเก่าและ คนอื่นเดือดร้อน ซึ่งปัจจัยที่ขับเคลื่อนให้มนุษย์ทำสิ่งบางอย่างที่ไม่ควรทำ หนีไม่พ้นสองเรื่องหลักๆ นั่นคือผลประโยชน์และ เสน่หาอารมณ์ ผลประโยชน์ในรูปแบบตัวเงิน ผลประโยชน์ในรูปแบบสิ่งของตำแหน่งชื่อเสียง เสน่หาด้านความรักความหลงและอารมณ์โกรธ อารมณ์อิจฉาริษยาเกลียดชัง นี่คือ ปัจจัยที่ทำให้ด้านมืดของเราขับเคลื่อน หากควบคุมไม่ได้ โทสะขึ้นแน่นอนนะคะ บ่ได้ลืมค่ะมนุษย์ทุกคนมีด้านมืด และในบางครั้งมันยากที่จะควบคุม เกินควบคุมในบางสถานการณ์ แต่หากคิดแบบใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ย่อมรู้ทันว่า ด้านมืดในทุกๆคน มีผลกระทบ มีผลร้ายกับตัวเราเอง ได้จริงๆ ใครที่บอกตัวเก่าไม่มีด้านมืด มีแต่ด้านดี ไม่ใช่ค่ะ เรา ไม่ให้ เข้าข้างตัวเก่ามากเกินไป การรู้จักความมืดของตัวเองเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะคะ ในการที่จะจัดการกับความมืดของคนอื่น การเรียนหนังสืออย่างเดียวคงไม่ช่วยอะไรได้มากนัก ถ้าเกิดว่าขาด ที่จะไม่ได้ช่วยคนอื่นหรือตัวเก่าให้เข้าใจอย่างถ่องแท้เกี่ยวกับความลับของจิตวิญญาณมนุษย์ ให้มากที่สุด ใจมนุษย์ยากแท้อย่างถึง เหรียญมีสองด้านฉันใด มนุษย์ก็มีด้านมืดและด้าน สว่าง ฉันนั้น เปิ้นว่าไว้จะอั้นเจ้า แต่ฟังไปยิ้มไปไม่เครียดนะคะ มนุษย์ต่างมี สีดำมืดอยู่ในตัว ไม่มีใครเป็นผ้าขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องด้วยความดี ทุกคนต่างมีอดีตที่หลงผิดตามประสบการณ์ บ้างก็มีจุดดำ บ้างก็มีจุดเทา บ้างก็มีทางเหมือนม้าลาย อยู่ที่ว่าใครจะปกปิดตัวตนได้มากกว่ากัน แต่มนุษย์ทุกคนก็คือมนุษย์ มนุษย์มีรักมีโลภมีโกรธมีหลง ท่ามกลางกิเลสตัณหายั่วยวน อยู่รอบๆตัวเรา รวมถึงโอกาสที่จะหลงทางมีมาก หรือบางคนเต็มใจที่จะหลงทาง เขาเรียกว่าเต็มใจให้หลง ย่อมเกิดขึ้นในทุกขณะ ถ้าจิตใจไม่แกร่งพอค่ะ พอที่จะแกร่งต้านอันนะเขาเรียกว่าอำนาจดิบ หรือด้านมืดนะคะ อำนาจดิบในร่างกาย เอาชนะสำนึกเขาเรียกว่าสามัญสำนึกแห่งศีลธรรม คนที่ร่ำเรียนมาสูง ถ้าเกิดใช้ในทางที่ดี ก็เป็นคนฉลาด รู้และน่ายกย่อง แต่ถ้าเกิดไปใช้ในด้านที่ไม่ดีด้านที่มืด ก็ไม่ต่างอะไรกับฉลาดแกมโกงแม่นก็เจ้า หลายคนบอก เอาหน่า ฉันรู้ว่าฉันทำอะไรอยู่ ถูกหรือผิดไม่ต้องห่วง บางคนบอกแบบนี้ แต่น่าแปลกใจนะคะ ทำไมคนที่ประกาศดังๆว่าฉันรู้ กลับทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่ตรงนั้น หมายความว่าความรู้ไม่ได้สอนให้คนเป็นคนดี หรือเห็นแก่ประโยชน์สังคม หรืออาจเพราะการศึกษาหรือความรู้กับคำว่าศีลธรรม นับวันจะเป็นเส้นขนานในโลกที่มีหลายคนบอกว่าเอาน่าฉันรู้ ฉันรู้ว่าฉันทำอะไรอยู่ ถูกหรือผิดไม่ต้องห่วงฉัน เอาน่า มันน่าแปลกใจมากๆ ไม่ได้ลืมนะคะ ในทุกวันนี้บางครั้งก็สับสนว่าเอ๊ะ เป็นเพราะการศึกษาความรู้กับคำว่าศีลธรรมจันดี ศีลธรรมเนี่ยนับวันคือเส้นขนานในโลกที่มีการแข่งแย่งเอาเปรียบมากขึ้นหรือ กิเลสตัณหาเหมือนปีศาจบ่ได้ลืมนะคะ กิเลสตัณหาเหมือนปีศาจมีอานุภาพทำลายล้างรุนแรง ขนาดนักบวชหลายพรรษาที่ถือศีลเคร่งครัดกำกับ ยังต้องจิตแกว่งเพราะข่มด้านมืดในตัวไม่ลง ขออนุญาตยกตัวอย่างเมื่อสักครู่ คนดีอยู่รอบตัวเราจึงผสมผสานกันไปค่ะ ดีแท้ดีเทียม ที่สร้างภาพลวงพลางน่ากลัว อันนี้ก็น่ากลัวนะคุณ ถ้าเกิดว่าสร้างภาพว่าดีปกปิดได้มิดชิด แต่ที่อีกหลายคน อยากจะสารภาพดังๆ แต่บางคนไม่กล้า ฉันเคยทำไม่ดีมาก่อน ฉันเคยมีรอยตำหนิในชีวิต เคยโกหก เคยโกง เวลา เคยโกงข้อสอบ เคยเจ้าชู้ เคยติดยาเสพติด เคยลักเล็กขโมยน้อย เคยขโมยของตอนเด็กๆ หลายคนอยากจะสารภาพดังๆ ถ้าพูดโพล่งๆตรงๆออกไปให้รู้กำพืชก่อนมาคบค้าสมาคม จะไม่มีใครกล้ามายุ่งกับเรา เพราะในสังคมทุกวันนี้ เกือบจะเป็นสังคมที่เราต้องปั้นหน้า ควบแสงสว่างในตัวออกมาเผชิญเผยกับทุกๆคน แต่ถ้าเกิดเราบริสุทธิ์ใจกล้าบอก ทำอะไรไม่ดีมาบ้าง คนอื่นก็จะได้ไม่คาดหวังกับเรา ภาพความดีที่เห็น เขาผู้นั้นก็อาจจะเป็นคนแปลกแยกที่ไม่มีใครอยากคบ you know get เพราะเราต่างก็ชอบคนสวยคนหล่อคนดูดี คนมีเสน่ห์ คนมีชื่อเสียง และไม่ยอมรับความจริงง่ายๆ ที่ขัดกับความรู้สึกของเรา เราจะไม่เชื่อว่าเขาเคยทำผิดทั้งๆที่ทุกชีวิตต่างเคยทำพลาด เคยหลงผิด โดยไม่ตั้งใจ กระทั่งพ่อแม่บางคนที่ยังไม่รู้ว่าลูกตัวเองเป็นอย่างไรจนมีข่าวว่าลูกติดยาเสพติด หนีไปเป็นเด็กสกอยก็มี เข้าร่วมขบวนการก่อการร้ายโน่นนี่นั่น มี ฉะนั้นเผื่อใจกับความมืดของกันและกันไว้ เราจะได้ไม่ผิดหวัง เหมือนที่เราเคยทำผิดและไม่มีใครเห็นไม่ได้ลืมนะคะ เหรียญมีสองด้านฉันใดมนุษย์ก็มีด้านมืดและด้านสว่างฉันนั้นในวันนี้หยิบเรื่องราวบทความนี้มาขออนุญาตส่งต่อ เพราะอยากฝากให้ทุกท่านได้ตระหนกตรึกตรอง ขอให้ทุกคนผ่านวันที่เลวร้ายไปพร้อมๆกันด้วยรอยยิ้มสร้างพลังใจให้ตัวเก่า รักตัวเก่า แต่ต้องอยู่พื้นฐานของความดีและไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ไม่ได้ลืมนะคะ ถ้าทำให้คนอื่นเดือดร้อนเปิ้นเรียกว่าเห็นแก่ตัวค่ะ รอยยิ้มสร้างสุขบ่าดีลืมนะคะ เจอกัน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณทุกทุกท่าน ที่สดับรับฟัง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะคะ ฝาก อีพา Channel ไว้ต่อย ยินดียิ่งยิ่งกับทุกกำลังใจรอยยิ้มสร้างสุขเจอกัน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ขอพระเจ้าอวยพระพรในทุกวันทุกเวลา สวัสดีเจ้าค่ะ